คุณเคยกินวิตามินวันหนึ่งมากสุดกี่เม็ดฮะ ถ้าถามตัวมะดำเหรอ วันหนึ่ง50 เม็ด ทำให้รู้สึกร่างกาย refresh ตัวเองเนี่ยต้องกาแฟอีกวันละ4แก้ว แต่มีอยู่คนหนึ่งฮะเป็นเจ้าของธุรกิจมากมายเลยเป็นเจ้าของธุรกิจไข่ไก่เป็นเจ้าของธุรกิจทางการเกษตรแต่เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาก็คือ Abso เขาจะมาแนะนำให้ผมรู้จักฮะสวัสดีพี่เสียงฮะ
สวัสดีครับมดดำ
พี่เสียงจริงธุรกิจของพี่คือ
จริงๆแล้วทำภาคเกษตรทำฟาร์มไก่ไข่ฟาร์มหมู มีโรงปุ๋ยมีโรงไฟฟ้าที่ผลิตจากชีวมวลจากอะไรพวกนี้
เราขอดูภาพพี่สมัยก่อนนิดนึงอันนี้ภาพเป็นภาพพี่สมัยตอนอายุ
สัก40
ผ่านมาแล้วกี่ปีฮะ
ผ่านมา8 ปีละ
พี่แต่ตอนนี้พี่ดูเด็กลงกว่าเดิมอีกอะต้องถามอย่างนี้พี่ธุรกิจของพี่ก็มีเยอะแยะอยู่แล้ว วันหนึ่งพี่บอกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ตอบโจทย์ให้กับ คนมีสุขภาพดีขึ้นมันคืออะไร
ตอนอายุ40เนี่ยพอครบทุกโรคมาเลย
เออ
นะฮะความดันโลหิตขึ้นนอนไม่หลับปวดหลัง เกาต์ แล้วก็พอกินอาหารกลางวันเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเหมือนตาจะลืมไม่ขึ้นจะต้องนอนพัก คือมีทุกอย่างเพราะเราใช้ร่างกายของเราตลอดอยู่ฟาร์มอยู่อะไรอย่างนี้ฮะสิ่งหนึ่งที่เรามองข้ามไปเนี่ยก็คือเรามองว่าเอ้ยเราใช้ร่างกายเราเราก็คิดว่าเรากินวิตามินตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นเดี๋ยวมันไปบำรุงส่วนต่างๆของร่างกายเราแต่จริงๆคนเราลืมไปไอ้องค์ประกอบของส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยสุดท้ายมันก็คือเซลล์
อืม อืม
นะคุณกินอะไรก็แล้วแต่บำรุงสายตาบำรุงข้อเข่าบำรุงหลอดเลือดบำรุงตับบำรุงหัวใจก็เป็นเซลล์ทั้งนั้น
เออ
เพราะฉะนั้นทำไมไม่กินอะไรที่มันบำรุงเซลล์ทีเดียวจบจนสุดท้ายเนี่ยได้ไอเดียแล้วก็มาพัฒนานู่นนี่นั่นจนได้เป็น product นี้ออกมา
จุดที่เปลี่ยนจริงๆก็คือไอ้ตัวนี้แหละจนวันหนึ่งมากินอันเนี้ยเฮ้ย ก็กินเพื่อตอนแรกที่จะบอกกินแล้วตื่นสมองเริ่มคิดงานได้ นอนแค่3 ชั่วโมงนะมันสิ่งที่ผิดนะแต่รู้สึกว่านอนเต็มอิ่ม
ใช่เพราะว่าตัว Abso เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ร่างกายเราดูดซึมไปใช้ได้เลย
เพราะอะไรพี่
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะใน Abso เนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของสารอาหาร
อืม
วิตามินแล้วก็เกลือแร่
เออ
แล้วมันถูกออกแบบ Product ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นไปตามนาฬิกาชีวิตของเรา
อ๋อเหรอ
ใช่นาฬิกาชีวิตเรากลางวันเราตื่นกลางคืนเรานอนเพราะฉะนั้น
ฮะ
Product ถึงออกมาเป็นสำหรับตัวกลางวันกับตัวก่อนนอน
ตัวกลางวันนี่มันทานไงฮะพี่
เช้าตื่นมาก็ชงด้วยน้ำเย็นได้เลยฉีด Product ใส่แก้วฮะแล้วก็เติมน้ำเย็นลงไปสัก 200-250 ซีซีแล้วแต่
คือตื่นมาเอาเลย
ตื่นมาใส่เลยใส่ก่อนเลยเพราะว่าร่างกายเราท้องว่าง
ฮะ
มันจะได้ถูกดูดซึมไปที่เซลล์เราได้ก่อนเลย
หมายถึงว่าตื่นปุ๊บเอาเลยตัวนี้
ใช่ใช่
น้ำเย็นหรือน้ำอุ่นนะ
เย็นก็ได้ธรรมดาก็ได้แต่อย่าเป็นน้ำร้อน
ฮะ
พอไปจนถึงตอนเย็น ปุ๊บร่างกายเราจะต้องทำอะไรพักผ่อนถูกไหมฮะร่างกายเราต้องพักผ่อนเพราะฉะนั้นตัว night เนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบของเกลือแร่ แล้วก็ trace element ต่างๆก็คือพวกสาร
อ๋อ
เกลือแร่ต่างๆในปริมาณน้อยๆอย่าง zinc อย่าง
อืม
หลาย ๆ ตัวที่ร่างกายเราต้องการ
อืม
ก่อนนอน พอเรากินตัวก่อนนอนเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เลือดเราเนี่ยมีสภาพเป็นด่าง พอเลือด
นั่นแหละสำคัญที่สุด
ใช่พอเลือดเรามีสภาพเป็นด่างปุ๊บเราจะเกิดร่างกายเราจะรู้สึกอยากพักผ่อน
ทั้งหมดนี้ก็คือ เรียกได้ว่าเป็นอาหารเซลล์คุณแค่เปลี่ยนวิธีคิดหรือเปลี่ยนการใช้เงินที่เราต้องเสียกันอยู่แล้วกับการกินวิตามินเป็นกำๆหรือค่าวิตามินที่มันแพงๆที่เราเอาแต่ขาวสวยวันนี้เรามาเอาสุขภาพกันได้เลย
อีกนิดนึงอย่าง Abso Day เนี่ยมีอยู่ 25 กรัม
ฮะ
เท่ากับว่ากินพวกเป็นเม็ดเม็ด1กรัมน่ะ25 เม็ด
อ๋อเหรอ หนึ่งซองเท่ากับกินวิตามิน25เม็ด
25 เม็ดเม็ดละกรัมนะ
ฮะ
เรานึกถึงยาแก้อักเสบออกมาเม็ดละกรัมเม็ดแบบเป็นแท่งๆอ่ะใหญ่ๆน่ะเท่ากับ25
เออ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 
เม็ด
เท่ากับเรากินผักขนาดไหน
ก็ ซองนี้นี่เท่ากับเรากินผักอยู่ประมาณวันละ2 กิโลกว่าๆพอสัก3 เดือนผ่านไปร่างกายเราจะผลัดเซลล์ผิวจะผลัดผิวผลัดเซลล์ในต่างๆในร่างกายเราเนี่ย
จะดีขึ้น
ภายใน3 เดือน 90 วัน
หนึ่งกล่องมัน หนึ่งกล่องนี้มันทานได้เท่าไหร่ฮะ
ทานได้ 30 วัน
อ๋อหนึ่งกล่องมันเดือนนึงอยู่แล้วโอเค
ใช่เพราะฉะนั้น3 เดือนเนี่ยก็จะเห็นละ
ว่าความเปลี่ยนแปลงของชีวิตมนุษย์เราเป็นไง
ใช่ใช่ผิวด้วยทุกสิ่งอย่าง
ฮะ เขาบอกว่าที่จริงแล้วถ้าสมมติเราทำตามนาฬิกาชีวิตโรคภัยไข้เจ็บไม่มีหรอกแต่เราถามตัวเองสิว่าเราทำตามนาฬิกาชีวิตได้หรือเปล่าเฮ้ยจริงๆแล้ววันนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ฮะแน่นอนเรารู้จักคำว่าสเต็มเซลล์แต่วันนี้คำว่าสเต็มเซลล์มันอาจจะอยู่ใกล้มือคุณมากขึ้นแค่คุณคิดจะเปลี่ยนทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนเอง
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่มากๆที่อุตส่าห์มาแบบว่าบอกอะไรดีๆกับพวกเราฮะ